สวัสดีครับ ผู้ใช้รถใช้ถนนทุกท่านครับ คุณคงเคยเห็นใช่ไหมครับ เวลาคุณขับรถไปในท้องถนน แล้วคุณเจอกรวยหล่นอยู่กลางถนน ผู้ใช้รถก็ผ่านไปผ่านมา ไม่มีใครลงไปเก็บ แล้วคุณก็บ่นกับตัวเองว่าทำไมไม่มีใครลงไปเก็บนะ คุณจะบ่นทำไมล่ะครับทำไมตัวคุณเองทำไมไม่ลงไปล่ะครับ ถ้าตัวคุณไม่ลงไป คุณไม่ต้องบ่นครับว่าทำไมไม่มีใครลงไปเก็บ ผมจะทำเป็นตัวอย่างให้คุณดูครับเนี่ยครับ เห็นไหมครับ แค่นี้แหละครับ สวัสดี